อ่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามาติดมู่ลี่ไม้กันที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตพร้อมกับติดวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์ลายหินตัวนี้เราติดไปแล้วเมื่อวานนะคะ เป็นภาพ สาม ดี ข้างหน้าเนี่ยเป็นไวนิลนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่าย เช็ดทำความสะอาดได้ด้วย แล้วก็แกรมหนานะคะ วันนี้เรามาติดทั้งหมด ยี่สิบ ชุดมู่ลี่ไม้ อันนี้อีกห้องหนึ่งที่เราต้องติดนะคะ ในส่วนของงานเราเนี่ยเป็นมู่ลี่ไม้แต่ยังไม่ได้ติด แต่เราติดตัวนี้ไปแล้ว เราติดกำแพงตัวนี้เป็นวอลเปเปอร์นะคะ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีรอยต่อเลย เนี่ยวอลเปเปอร์ของเราเนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะคะ จะเนียนมาก เราใช้ช่างฝีมือดีในการทำงาน ช่างมาติดตั้งงานของเราทุกงาน เราจะเน้นที่ฝีมือการติดตั้งให้แม่นยำ และก็คงทนถาวร ต้องเช็คงานทุกครั้งเวลาก่อนส่งงานนะคะ นี่วันนี้เรามากับพี่ต้น ช่างต้นในตำนาน <laughs> พี่ต้นนี้เป็น เป็นพี่ที่มาติดตั้งงานให้เราเป็นสิบปีแล้วค่ะ ฝีมือดีมากนะคะ วันนี้เป็นมู่ลี่ไม้ ระบบเชือกดึงวนนะคะ เนื่องจากสเปคเนี่ยลูกค้าสเปคแบบเชือกดึงวน เพราะว่าอยากได้ความคลาสสิกนะคะ ระบบเชือกดึงวนจะมีตุ้มแบบนี้ จะมีตุ้มไว้สำหรับดึงเปิดปิดแล้วก็ดึงขึ้น อันนี้ใช้ดึงขึ้น อันนี้ไว้บังคับใบนะคะ ตัวนี้ อันนี้มู่ลี่ไม้วันนี้เป็นขนาด ห้าสิบ มิลนะคะ ระบบเชือกดึงวนใช้เชือกในการบังคับใบปิดเปิด อันนี้ อันนี้เชือกพยุง พยุงมู่ลี่ไม้ ถ้าบานใหญ่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นเชือกเนี่ยจะมีสามช่วง ทั้งหมดสามช่วง เพื่อที่จะรองรับรับน้ำหนักของใบนะคะ นี่เป็นใบขนาด ห้าสิบ มิล อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดินมาได้เกือบครึ่งทางละ งานของเรานะคะ วันนี้อยู่กันที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต อันนี้ห้องเป็นห้องประชุมที่ลูกค้าเอามาเรโนเวทนะคะ เอ่อ ทางศูนย์เนี่ยเอามาเรโนเวทเพื่อทำเป็นห้องประชุมและรองรับแขกที่จะมาเยือนนะคะ เดี๋ยวไว้เราอัปเดตกันใหม่ตอนเสร็จงานแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆมาให้ชมนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ